ทุเรียนคุณภาพกับทุเรียนตกไซส์รสชาติเหมือนกันหรือเปล่า วันนี้นะคะควีนโอจะมาตอบคำถามนี้ค่ะ มีแฟนคลับถามเข้ามาเพราะเขารู้สึกว่าเวลาที่ทุเรียนคุณภาพเนี่ยส่วนใหญ่เราจะตัดแล้วก็ส่งออกไปประเทศจีน หรือว่าส่งออกไปประเทศต่างๆนะคะ แล้วก็คนไทยเนี่ยจะได้กินทุเรียนตกไซส์ตกเกรดมากๆเลยอะค่ะ แต่จะบอกว่าจริง ๆ แล้วอะคำว่าคุณภาพกับทุเรียนตกไซส์เนี่ยจะดูเฉพาะภายนอกเป็นหลักก่อนนะคะ เรายังไม่ได้นับว่าเป็นเนื้อหนึ่งเนื้อสองหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าลักษณะภายนอกเนี่ยค่ะ อย่างถ้าเกิดว่าลูกที่ควีนโอถืออยู่เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นทุเรียนเป็นไซส์ เอ บี อะค่ะ ก็คือมันจะมี สี่ถึงห้า พูขึ้นไปเนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตรง สี่ ห้า ก็คือก้นของเขาเนี่ยค่ะก็จะกลมๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทุเรียนตกไซส์เนี่ยค่ะ ก็จะไม่ถึงสองพูอะค่ะ ก็คือจะเป็นสองพูเม็ดหรือว่าสองพูสองเม็ดหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าทรงมันอาจจะบิดเบี้ยวอะค่ะ เหมือนที่ควีนโออะค่ะ เคยทำไปหลายๆคลิปแล้วนะคะ อย่างลูกนี้นะคะก็จะมี หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ตรงนี้เป็นหนึ่งเม็ด ตรงนี้อาจจะมีนิดเดียว แต่ว่าทรงอะค่ะ มันทรงไม่สวย ทรงไม่ได้กลมทั้งลูกแบบนี้เราก็จะบางลูกก็จะถือว่าเป็นตกไซส์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปแกะเนื้อขายกัน แล้วก็ลูกนี้ก็เหมือนกันค่ะ มีแค่หนึ่ง สอง ตรงนี้เป็น สามนะคะ ก็มีแค่สามพูเท่านั้นเลยอะค่ะ แต่ว่าทรงมันเบี้ยวไป ทรงมันหายไปข้างนึงอะค่ะ เราก็จะถือว่ามันเป็นตกไซส์ค่ะ ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วค่ะ ควีนโอจะบอกว่าคุณภาพเรื่องรสชาติเนี่ยมันจะไม่ได้แตกต่างกัน ถ้าเกิดว่าคุณตัดในรุ่นเดียวกัน แล้วตัดเนื้อเดียวกันเป็นเนื้อหนึ่งเหมือนกันยังไงคุณภาพข้างในมันก็จะเหมือนกันมันไม่ได้แตกต่างเลยค่ะ เพราะว่าเวลาตัดเนี่ยค่ะทุเรียนต้องเข้าใจก่อนนะคะ เวลาตัดเราจะตัดเป็นรุ่นรุ่นเป็นรอบๆไปอะค่ะ ก็ถ้าเป็นหมอนทองอะค่ะ ก็จะนับหนึ่งร้อยยี่สิบวันหลังจากดอกบานใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันเป็นรุ่นสองรุ่นสามมันก็ต้องเผื่อระยะเวลาไปอีกอะค่ะ แต่ว่าถ้าคุณไปเทียบว่ารุ่นหนึ่งกับรุ่นสองเวลาตัดตัดมาพร้อมกันแบบนั้นน่ะยังไงก็ไม่คุณภาพแน่ๆค่ะ คุณโอก็ไม่อยากจะให้ทุกคนรู้สึกว่าเออคนไทยได้กินตกเกรดตกไซส์ คุณโอจะบอกว่าตกไซส์อะค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าเนื้อไม่ดี ถ้าเป็นเนื้อหนึ่งจากสวนดีๆ ตัดพร้อมกันกับลูกคุณภาพยังไงก็อร่อยแน่นอนนะคะ แต่สิ่งสำคัญนะคะ คุณจะต้องเลือกทุเรียนให้เป็นนะคะ ก็คือว่ามันจะต้องแก่จัดจริงๆ ดูลักษณะหนาม ดูว่าร่องเขาห่างไหมร่องเขาเป็นสีน้ำตาลไหม ปลายหนามจะไม่ไหม้แล้วหรือยังนะคะ แล้วก็ตรงขั้วเนี่ยค่ะเขาจะสากมากน้อยแค่ไหน ก็คือถ้าสากมากก็ถือว่าแก่นะคะ ขั้วปลิงตรงนี้บวมบวมอย่างชัดเจน อย่างลูกนี้ค่ะก็ก็ก็จะบวมใช่ไหมคะ แล้วก็ลูกนี้ที่เป็นลูกสวยเบอร์สวยๆเนี่ยค่ะ อันเนี้ยปลิงเขาก็จะบวมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ รสชาติจะไม่ต่าง ถ้าเราตัดแก่จัดคุณภาพรสชาติอร่อยเหมือนกันค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ควีนโอลาไปด้วยทุเรียนสวยๆ แล้วก็ตกไซส์แล้วก็บรรยากาศข้างหลังของควีนโอค่ะ บ๊ายบาย